สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ OSPREY Thailand นะครับ วันนี้เรามีเป้รุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งมาแนะนำนะครับ ชื่อรุ่นว่า Ariel นะครับ กับ Ariel Plus ทีนี้มาดูความแตกต่างว่า 2 รุ่นนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ รุ่นแรกเลยคือ Ariel นะครับ Ariel จะปกติเนี่ย ทั่วไปของ Ariel เลยก็คือเป็นเป้ที่เอาไว้สำหรับใช้งานหนักๆนะครับ แบกหนักๆ ความแตกต่างระหว่าง Ariel กับ Ariel Plus นะครับ มันจะอยู่ที่ระบบ สะพายหลังนะครับ ตัวของ Ariel Plus นะครับ แน่นอนตัว Plus เนี่ยก็ น่าจะใส่อะไรเข้ามาเยอะนะครับ อย่างตัวแรกเลยก็คือ ตัวจับ ตรงเอวนะฮะตรงนี้จะเสริม ตัวซิลิโคน เอาไว้ตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะจับ เสื้อผ้าของเรานะครับ ให้กระชับขึ้นไม่ให้มันส่ายไปส่ายมานะครับ แต่ว่าของ ตัว Ariel ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีจะมีแค่ตัวระบายอากาศตรงนี้นะครับ ตัวสายคาดเอว คล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันก็คือสามารถ ปรับ ขยายไซส์ตามช่วงเอวของเราได้นะครับ เหมือนกันอันนี้ไม่ต่างกันนะครับ ระบบหลังตัวบุโฟม ตัว Ariel Plus เนี่ยจะทำเป็นลูกระนาดเข้ามา เพื่อที่จะให้มีช่องระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้แต่ว่าของตัว Ariel เนี่ยจะเป็นแค่ช่องระบายอากาศทั่วไปนะครับนี่ ทีนี้ความแตกต่างด้านหน้า เนี่ยค่อนข้างจะเห็นได้ชัดครับ ตัว Ariel กับ Ariel Plus นะครับ ข้างหน้าของ Ariel ธรรมดาก็คือก็แค่ มีที่เปิดเอาไว้นะครับ ตัวนี้ เปิดเข้าจากด้านหน้าได้นะครับ ตัว Ariel Plus ก็เหมือนกันเปิดได้นะครับ นี่ ก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ตัว Ariel Plus เนี่ยจะเสริมช่องข้างหน้ามาให้อีก2ช่องนะครับ นี่ ช่องด้านข้างไอ้ด้านหน้า เปิดได้อีก2ข้างนะครับนี่ ครับนอกนั้นก็คล้ายๆกัน มีตัว ปรับ สายด้านข้างแล้วก็ ข้างหน้าก็จะมีสายรัด เหมือนกันตรงนี้นะครับ อันนี้คือข้างหน้าก็ต่างกันแค่จุดนี้นะครับ และอีกจุดหนึ่งด้านบนนะครับ ตัวนี้ตัว Ariel Plus เนี่ยจะเสริม ตัวด้านบนเนี่ยสามารถปรับเป็นเป้ใบเล็กได้นะครับ ซึ่งตัว Ariel ไม่มี นะครับอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง Ariel กับ Ariel Plus นะครับ ส่วนความสามารถในการรับน้ำหนักนะครับ ก็คือรับได้ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยเท่ากันนะคือไม่เกิน 27 กิโล นะครับ แล้วก็สีไซส์ต่างๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ข้างหน้านี้นะครับว่าแต่ละรุ่นแต่ละไซส์มีสีอะไรบ้างสำหรับ Ariel Plus กับ Ariel นะครับ แล้วก็ ช่องติดตามนะครับ ช่องทางการติดตามของเราก็จะมีทาง Facebook นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ใน วิดีโอของเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ